ข้อควรจำค่ะ
ห้าข้อควรจำ
ข้อที่ 1
ข้อที่ 1ต้องหมั่นสังเกต
ข้อที่ 2
ข้อที่ 2 ฉับไวไม่ตกใจ
ข้อที่ 3
ข้อที่ 3คิดคิดคิดแก้ไข
ข้อที่ 4
ข้อที่ 4เตรียมพร้อมอยู่เสมอ
ข้อที่ 5
ข้อที่ 5ช่วยเหลือผู้กันและกันตาม
หนึ่ง
หนึ่งต้องหมั่นสังเกต
สอง
สองฉับไวไม่ตกใจ
สามคิด
คิดคิดคิดแก้ไข
สี่เตรียม
พร้อมอยู่เสมอ
มองแห้งห้าช่วยเหลือ
ด้วยกันด้วยกันเลย
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปิดนะ